บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ ภูมิใจเสนอ ลูกทุ่งหมอลำอัจฉริยะขวัญใจมหาชน เฉลิมพลมาลาคำ
ลอยมาย่างไวไว ไวไวในอีฮานี่ก็ได้ซ่ายุหันหลักหรือว่าอุ้ยหัวหน้า
ชาม
เครื่องดื่มสักขวดค่ะ
ไหนมาลองดูสิ กำลังเมียพอดีเลย เปิดให้ด้วย
รอแป๊บ
ขนาดหำยังมีแหง
อุ้ย มาดีเท่ ลองเบิ่งก่อนนะ ออกห้อนของบาบบาบ ลองเบิ่งด้วยละลอยเป็นจังใด โอ้ยฮานี่กินแล้วสิบ่ถือกดอก เป็นจังใด
เสียบลูกในท้อง
โอ้ย
อุ้ยมาแสบปวดแสบโพด
พอแล้วอิ่มบ่ทั้งพุ่น
ดักแด้เป็นจังใด
กูบ่ท่านอิ่ม
โอ้ยอีปอบอยากสเต็กอิ่มก็มาไปกินน้ำปลาพุ่นหัวหน้า
โอ้ย จ้า
เป็นจังใดเห็นอีดักแด้แล้ว
ไปเริ่มสิบ่อยากปลาซิ่วกับขวาคอแล้ว
อุ้ยคือว่าจังสัน
คนผีบ่าวจะสวิงมาเห็ดเสือ เอาแหมาเห็ดกางเกง
กระเตื้อหลายมันก็มาแก่ส่งแรงเราอีปอบทั้งใส่ หัวหน้า
จ้า
หนูมีเรื่องสิคุยกับหัวหน้าอยู่เด้
มีเรื่องอย่างเรื่องไหน
อันน้องสาวหนูสิแต่งงานมื้อนี้
แต่งงานมื้อนี้
จ้า
ขอเบิ่งตัวเนี่ย
อันพองเอ้ยพอง
ซื้อพองเด้
จ้าพองสี
เบอร์ห้องเพลงเป็นบ่
มาแม่อีหล่ะ <laughs> หัวหน้าผู้งามบ่
ใครอยู่ต้น
เป็นจังไดหัวหน้า
เห็นทรงผมนั่งอันนี้เราคอย ก็สิเศร้ากินอันพวก
เศร้ากินหยัง
มามีเลยละ
เว้ย <laughs> อีหล่าเป็นหยังคือหน้าบูเต้
ขี้ข้านยิ้ม
เนี่ยเป็นหยังคือขี้ข้านยิ้ม
ใครจะมาคนหนาบูดเนาะ
เฮ้ยบ่สวงนะมีนี่อีหล่ามืออื่นมึงสิได้อัดสะบอยแล้วยิ้มแน่
มีอะไรสบายเฮ้ยอย่าอำกัน
จะลึกยิ้ม ว้าย บ่สวงหายโมหานี่ก็ได้นางไผนางม่านบ่เปลี่ยนอำกันอยู่หันแล้วอีหลาเป็นจังไดบ่ดีมกไอ้บ่มืออื่นสิได้แต่งงานมืออื่นสิได้แต่งงานแล้ว
โอ้ย โอ้
นางบ่อยากได้ผัวดอกเอื้อย
อุ้ยคือว่าจังซาน
ปองสี สุล่องเอาเบิ่งยักเทือนึงนี่อย่าลืมมาบ้านเลขที่เด้อว่า
อุ้ยเสียความหัวหน้าโลดอีหลาเสียความหัวอีหลาแต่งการแต่งงานแต่งกับเสียสนนมันรวยรวยตัว
รวยเต
จ้าใส่ท้องหาสิบต่างสนิทโปงผุดตัวอีหลา
พูดแล้ว
แต่งการแต่งงานกับเสียสนนอีหลาเป็นจังไดมึงบ่ดีหมกดีใจบ่
นางบ่เอาดอกถ้าเอื้อยอยากได้เอื้อยเอาโลด
อุ้ยคือว่าจังสั้นผู้บ่าวเก่ามึงน่ะมึงสิหักเฮ็ดหยังมักเฮ็ดหยังเอามันมาเฮ็ดหยังผู้บ่าวเก่ามึงน่ะมันขี่ทุกข์ขี่ยากมึงเข้าใจบ่มึงรู้จักบ่ว่ามันเป็นหยังคือขี่ทุกข์ขี่ยาก
แมน เออ
มันขี่ก้อนใหญ่ก็อีหลาอุ้ย
เนี่ยต้น
ฮะ
เดี๋ยวข่อยไปซองทางมึงอันซานุ่นก็เด้อ
จ้า จ้า อันอีหลาขันผู้บ่าวเก่ามึงมามึงบอกให้มันเข้าใจเด้อบอกว่าสิแต่งการแต่งงานกับเสียซะโน่นแล้วมึงตบปากละคำกับอีเมแล้วบ่แมนตี
เป็นน้ำพอกับแม่เพิ่นบังคับเสียจังใดได้ละเอ้ย
บังคับก็ต้องเอาเข้าใจบ่
บ่
อีนี่จะเป็นว่าไว้อะอีดักแด้
แม่หยังไอ้แซ่บ
อีลอยหยามันอีหามึงอ่อยน้อซอยกูด้วย
มือเรื่องสาวผ่องสีผู้สาวดอยแต่งงานแล้ว
อุ้ย อีละเสียงผู้บ่าวมึงมาแล้วไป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 เอิ้นมันขึ้นเทิงเฮียนไปอีลาไป
เมื่อนี้เขาต้องไปเบิ่งมันว่ามันสีแดงอีหลีวะ
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้แซบไอ้โพดพ่อไอ้มาได้จังใดไอ้
แม่ มวยสองคนนี่หลุดโซมาเลย
มาเข้าไปนั่งในบ้านก็นายป้า
ไป
มามาบักลาขึ้นเทิงเฮียน
หมู่เฮากินเหล้าเมายาซุมื้อนี่มันย้อนสาวของสีนี่แหละ
มามาขึ้นเทิง หยาไปนะโมผีนี่ก็ได้
แม่นละเอ้ยแซ่บ
นางนางบักลานาง นางเทิงเฮียนโลด
นั่งลงเนี่ย
เฮียนใหญ่มุงบ่หันแล้วอยู่ผัวไปนอกบ่หันได้มาอยู่ <laughs> พองไอ้พอง
จ้า
นี่บอกผู้บ่าวมึง
นี่ล่ะผู้บ่าวของนางเอ้ย
ว้ายมารอเถอะบักลา <laughs> นี่บัดหมู่ผู้บ่าวมึงคือเป็นตาย่านเถอะพองทรงผมกูว่ามันแม่งกอกน้ำมาโลดบาดเนี่ย
เดี๋ยวเบื้องหน้าน้องสาวเจ้าคือผู้โจผู้งามอยู่
มันเป็นหยัง
เจ้าไปยังเอาผีเฮือนผีซ่านมาไว้
ว้ายกูหักมาแล้วมูปอบลบในเปียงมูหานี่มูจักเตือนผูเตือนโคตรกูละบ่ซัวว้ายบักลา
ไม่หยัง
<laughs> มื้อนี้บ่มีเหล่ามาน้ำเตี๋ย
มีอยู่มู่คอยกินเบิดแล้ว
พองไอ้พอง
จ้า
เอาจังสีเนื้อสันอีหลาเด้อเมื่อนางคุยกันกับผู้บ่าวอยู่นี่เดี๋ยวเอียสิเข้าไปในงานไปเบิ่งต้นทางอีเมให้คาอีเมมาพอดีอีเมสิมาตีมาขาได้ออีหลาเด้อ
นางเอ้ยแซ่บ
ไอ้วดไอ้แซบพวกไอ้คือกินเหล้าเมามาแบบนี้ไอ้
โอ้อายมันคนมักเมา มืออื่นพองสีก็สิแต่งงานแล้ว
แม่นแล้ว
เสียสนนเขามันดี พี่บ่สมเจ้าดอกพองสี
ถูกต้อง
ไอ้บูดคบกันมาหลายปีแล้วยังบ่เสือใจนั่งอยู่บ่อาย
บ่เสือยังเลย คันเจ้าหักไอ้วุฒิเจ้าสิแต่งงานกับคนอื่นเองหยัง
นั่งบ่เอาดอกอายคนรวยนั่นน่ะ
อย่ามา
แม่นอายสิเป็นคนถูกคนยากคนขี้เหล้าเมายานั่งกะหักอายคนเดียวนั่นล่ะอายเสือ
แตนแล่นแตนแล่นแตนแล่นแตน
บ่เสีย
อุ้ยมื้อนี้จังแม่นผู้ขาดีอก
ใจนั่งในโลด
หมู่เจ้าเนี่ยมักแต่คนห่างคนมี
ดีใจคักซะเด้อพี่น้อง ลูกสาวผู้ขาที่แต่งการแต่งงานเป็นฟังเป็นฝากับอภิมหาเศรษฐีจักรวยบ่รวยเขามีกิจการขายพวงมาลัยสดอยู่สี่แยกไฟแดงผุนตัว
หมู่ข่อยบ่คนขี้เหล้าเมายา บ่เสีย
ถ้าบ่เสือให้หมู่อายเป็นพยานก็ได้
เอา
อย่ามาว่า
เบิ่งไปเบิ่งมาซะมันคืออีผ่องสีลูกสาวผู้ขาแต่เนาะเบิ่งก็ว้ายแม่นอีหลีหาต้นพวกมึง
เจ้ามีแต่อายเมาย้อนเจ้านี่ล่ะ
บ่เสียแล้วเนี่ย
ว้าย
เฮ้ยแม่มันมาแล้ว
ยับมาหนีผ่องสีมานี่เด้งนั่งลงนี่
ลูก แม่มันมาแล้ว
กูบอกมึงจะขังจะเข้าเราสิแต่งการแต่งงานภายในอีกบ่กี่นาทีข้างหน้ามึงมานั่งคุยหาตะเตียงอย่างพวกขี้เหล้าเมายาคนขี้ทุกข์ขี้ยากแบบนี้เฮ้ย
แม่ไม่
แม่ ผู้บ่าวของนางนี่นั่นแม่
มึงสิมาของนั่งของตีนยังมึงนี่ กูบอกสูจะขังจะเข้าแล้ว
แม่ยังอีเฒ่าเหี่ยวฮี
โอ้ แม่นหยังเหี่ยวฮี
เจ้าว่าจักเหี่ยวฮีบ่
หูจักกูสิถามหาสแตกหยัง
เหี่ยวฮีกะหัวงอกนี่ล่ะ
บ่กูว่ามึงสิว่าอันนั้น หัวงอกกันละ
นี่
กูบอกสูจะขังจะเข้าแล้ว
เจ้าสู้กับผู้ใด
สูกับสูหันละ
สู้กับสูได้อยู่แต่ว่าอย่ามาสู้กับกูแล้ว
นั่นละกูสูสูมึงละขี่ทุกขี่ยากยะสุมาเหยียบเหี้ยนเหยียบสั้นของกูใส่หัวสูนี้จากเหี้ยนจากสั้นกูไปเดี๋ยวนี้
ขี่ทุกขี่ยากแล้วมู่คอยขี่ก่อนไงอ่ะ
มึงหูจักเอาแนวสวนทวารออกไงตี
คอยว่าไปมู่คอยมากลูกสาวเจ้า
หนีจากเฮี้ยนกูไปบัดนี้
ใส่เฮือนเจ้า
หลังเธอเลยอยู่นี่ตาแตกบ่มื่นตี
ตาแตกบ่เบิ่งบ่ห่านหมอลำตัวนี้ ว่า
กันยังว่ากูสมมุติว่าเป็นเฮี้ยนเป็นสั้นของกูมีอะไรอ้าวเปล่า
เจ้าที่สมมุติไปไหนมันก็เป็นห่านหมอลำคือเก่า
กระสร้างกูสมมุติหนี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 
บ่หนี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 
หนีกูให้หนี
บ่หนีมู่คอยมากลูกสาวเจ้า
มักกูก็บ่ให้เอา
กูสิเอาเนี่ย
โอ้ มึงกูกับไผมึงกูกับไผ
กูกับกูนี่ล่ะ
เออกูกับกูได้อยุแต่ว่าอย่าสุมากูกับกู นี่กูได้ว่าคือกันแล้ววะ
เจ้านั้นเฒ่าซื่อๆบ่จักความ
บ่ว่าแล้วกู
นิสัยเสียเจ้า
กูบ่ได้นิสัยเสือ
เจ้านิสัยหยัง
กูนิสัยน้ำเต้าปูป่า
ปากขึ้นคำใดนี่ว่าแต่หมู่ข่อยสองคนนี่ขี้เหล้า
เป็นหยังระบาดนี่
คำหนึ่งก็ขี้เหล้า สองคำก็ขี้เหล้า สามคำก็ขี้เหล้า
เป็นหยังระบาดนี่มาขี้เหล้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 าและขี้เหล้า
แล้วคนขี้เหล้าคือหมู่ข่อยเนี่ย มันบ่มีจ้อยว่า
โอ้ยมีก็มีพ่อปานนั่นละไอ้จ้อยอ่อนๆหนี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 จะมาเล่นซอยกับกูอยู่นี่เด้อ
เจ้าว่ามีใส่ข่อยเล่นหรอก
แม่นแล้วกูจำมึงไปแต่500พุ่นน่ะ
อย่ามาเว้า
หนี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 
เจ้าว่าจำคำสุภาษิตได้วะ
ว่าหมอกปอบนี่ว่าหลายเรื่องหลายเล่าแล้วสุภาษิตอีหยังอีกเอา
คำสุภาษิตนะเพิ่นสอนไว้แต่ใดแต่ไรแล้ว
ว่าจังใด
เพิ่นสอนไว้ว่า คนเราเกิดมาเนี่ย จะสูงหรือต่ำ จะรวยหรือจนไม่สำคัญขอให้สะดือตรงกันเป็นใช้ได้
กูบ่รู้บ่สี่กูฮู้อย่างเดียวว่าลูกกูต้องได้อภิมหาเศรษฐีบ่แม่นได้อภิมหาถูก
บ่มู่คอยเอาลูกสาวเจ้า
เอาจังไหนเขามีคู่มันคู่หมายหนีหนีหนี
มีกระสัง อ้างแต่ว่ามีลูกสาวงาม
เมียบ้านเมียสอง ตั้งมาทุกยากปากของเสียงลูกว่ามา
อ้ายมันขี้เมา แม่เจ้าเว้าถึกแล้วล่ะ ไปเถิดนะแก้วตา อย่ามาหัวซาอายเลย โอวาสนา บักนาแลเห็นแล้วมันเชย บอกควรคู่เจ้าดอกน้องเอ๋ย ตำแหน่งลูกเคยคงบ่แม่นเอ๋ย เพิ่นเว้าถือคัก เพิ่นบ่มักขี้เดียดน้ำนา คำที่แม่น้องกล่าวมาคำย้ำคำด่าฟังแล้วจนอาย อย่าไปเมิกมัน เลยบักขี้เหล้าเมาไม้ ไปได้ก็คงอดตาย คำพูดเสียหายก้องในหูเรา อายได้ฟัง จนวินตาควงควง เมาเมาจนสวง กี่ลายปนีโบเขา หมดกำลังใจ ให้ลงข้างแก้วเรา คิดพอดบ่เศร้า พี่ลืมเจ้าบ่ได้ บอกให้มันหนี คำนี้ที่แม่น้องว่า กูบ่อยากเห็นหน้า ปันว่าปันละบ่ได้ ขี้เหล้าเมายา ลูกเอ๋ยจงไล่มันไป กอดควรเราห้องให้ก็บ่อยากได้ ลูกเอ๋ยขี้เมา
อีแม่
แม่หยัง
เจ้าจะแม่ไปให้ไปเฮือนเนาะ
มึงจะมาขึ้นเสียงกับกูฟ้าฟ้าน้องฟ้านุ่งไปใส่สุดวีว่าอีกจะไปเจ้าบ่าวฟ้าไป
อีหลาเจ้าบ่าวสิมาแล้ว มาไปแต่งตัวเร็วๆมา
ถูกแต่ว่าเตรียมตัวเสียงโลกมามักคนหักต่างคนเอาสูท่านได้หนีอยู่ติ กูไม่ให้เอา ไม่เอาหนี
บอกให้มันหนี คำนี้ที่แม่น้องว่า กูบ่อยากเห็นหน้า ปันว่าปันละบ่ได้ ขี้เหล้าเมายา ลูกเอ๋ยจงไล่มันไป กอดควรเราห้องไห้เขาบ่อยากได้ ลูกเคยขี้เมา ว่าเมื่อระหันหยาบ โอ้ยาย
ฮะ
เจ้ามีวีซ่าตัวเบาบ่
แม่นแล้วเบิ่งนักเกียนดูเลียนแบบเขา
สาธุ
คักบ่
คักอยู่เจ้าเป็นหยังบ่หันขึ้นไรก็หนี
มามา
ขี่เราเมายา